เรียนเชิญท่านสุนทรยามสิริตามลำดับเลยนะครับท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ คุณพี่วีนาเมธกำเนิดชัยนางสาวราณีแคมเปญหรือเวนราราณีนะครับสุภาพสตรีเดินเทียบอยู่ด้านหน้านะจะมีเทียน3เล่มเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะนำมาให้จุดนะครับแล้วจะอัญเชิญไปวางรอบ องค์พระเจ้าแป๊ะคึดนะครับ ที่ประดิษฐานเบื้องบนอินทขีลหลักเมืองเชียงใหม่ ขอทุกท่านประนมมือตอนนี้ท่านประธานในพิธีนะครับได้จุดธูป จุดเครื่องพลีกรรมรอบอินทขีลและขอให้ตั้งอกตั้งใจอธิษฐานจิต ในสิ่งที่เราหวังปรารถนาเป็นฤกษ์มงคลชัยในลำดับแรกครับ ก็ต้องขอประทานอภัยสุภาพสตรีนะครับ ก็ได้จุดอยู่ด้านหน้านะครับตอนนี้เมื่อจุดครบ ด้านบนแล้วเจ้าหน้าที่จะได้เชิญเทียนชนวนมาให้ คณะสุภาพสตรีดังมีมงคลนาม ได้จุดถวายเครื่องพลีกรรมซึ่งเครื่องพลีกรรมได้แต่งดา จัดวางไว้รอบอินทขีลนะครับ สุภาพสตรีทั้ง4ท่านด้านหน้า นะครับมี นางสาววีนาเมธกำเนิดชัยนางสาวราณีแคมเปญหรือว่าคุณเบนราราณีได้จุด เครื่อง ถวายพลีกรรม ครับเมื่อแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับจุด เทียนถวายเครื่องพลีกรรมแล้วนะครับ
และจากนี้ไปพ่อหนานดุสิตก็จะขึ้นเท้าทั้งสี่ตามคติความเชื่อ ซึ่งจะต้องขึ้นเท้าทั้งสี่ทุกวัน ก็จะได้เชิญตัวแทนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จุดเทียนขึ้นเท้าทั้งสี่ เชิญทุกท่านมาจุดด้วยกันพลอยมาด้วย เบลล่ามาด้วยมาจุดเทียนขึ้นเท้าทั้งสี่ มาทุกท่านมาร่วมกันอธิษฐานอัญเชิญเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกปักรักษาบ้านเมือง คุณแม่จำลองสมแสงพร้อมลูกด้วย มาจุดขึ้นเท้าทั้งสี่อยู่ด้านโน้น บูชาเทพเทวาที่ปกปักรักษาบ้านเมืองตามคติความเชื่อของล้านนาเมื่อทำพิธีใหญ่พิธีมงคลจะต้องขึ้นเท้าทั้งสี่ อัญเชิญเทพเทวาทุกชั้นฟ้า ได้ลงมาปกปักรักษาบ้านเมืองเสร็จแล้วก็เป็นคณะของพลอยกับเบลล่าและก็ตัวแทนพี่น้องศรัทธาประชาชน จุดเทียน ขึ้นเท้าทั้งสี่บอกกล่าวเทพเทวา ทุกชั้นฟ้าได้ลงมาร่วมโมทนายินดี ในงานประเพณีใส่ขันดอก พลอยกับเบลล่าคนจุดด้วยกันแตะด้วยกันได้บุญด้วยกันหมด ทอมมี่ไปจุดด้วยหนึ่งเล่มกับท่านผอ.พุทธแตะด้วยกัน เมื่อขึ้นเท้าทั้งสี่เสร็จก็ประกาศให้ทุกท่านได้อนุโมทนา กับคุณ วีนาเมฆกำเนิดชัยและคุณเบลล่า ราณีหรือคุณราณีแคมเปญ ซึ่งท่านเดินทางมาวัดเจดีย์หลวงน่าจะเป็นครั้งแรก โดยเฉพาะเบลล่า ได้มาเห็นพระวิหารหลวงของวัดเจดีย์หลวงกำลังบูรณะ และทราบว่ามีช่อฟ้าของวิหารหลวงเหลืออยู่ จะรับเป็นเจ้าภาพช่อฟ้าพระวิหารหลวงของวัดเจดีย์หลวง ช่อที่5ซึ่งถือเป็นช่อฟ้าของวิหารหลวงใหญ่ ของเมืองเชียงใหม่ซึ่งมีอยู่6อัน คุณพลอยพร้อมคุณเบลล่าจะรับเป็นเจ้าภาพ ช่อฟ้า1อันส่วนยอด ก็ยังไม่ประกาศ ถือเป็นมงคล ที่ได้เดินทางมาวัดเจดีย์หลวงในวันนี้
ที่สังสาราเวหสะดงฟงสว่านตกใจโดยพระการฉันใดคือว่าสัตว์ร้ายผีร้ายคนร้ายไฟร้ายแดดร้ายลมร้ายตังมวล อันจะมากระตามลำบากยากผ่านใจละตินที่ว่าเมื่อวันเมื่อคืนมารับมาตื่นมาย่างมาเตียวและลนละหากาโตอยู่หักษา อย่างที่สากรรมตายอันเป็นเจ้าเป็นใหญ่แก่กลุ่มพันตั้งลามีมากกว่าแสนกว่าเป็นปริวาร มีปุตตาคือบรรลุดารอยตนย่อมมีชื่อว่าอินตาเสียงจุตนธนามีพญาเวโลปักขะอันอยู่หักษาอย่างที่สากาวันตกอันเป็นเจ้าเป็นใหญ่แก่นาคตั้งหลาย2566ว่าฉันนี้ได้นี้ เจิญจวนสถาปจานาราชตังหลาย อันเป๋นเจ้าเมืองนพบุรี สลีนครปิงเจียงใหม่ ได้นำดอกไม้ธูปเตียน ขาตนิยะเครื่องขียาปู๋จาสักการ เป้าตาลกล้วยอ้อยหมากปูข้าวตอกดอกไม้จ้อตุงมุงบดจดยาไกวกวัดแกว่งไปมา เปื้อจะมาสักการะปู๋จาแก่พญาเตวดาห้าต๋น อันอยู่ปายบนหนฟากฟ้าว่าฉันนี้ ดีหลี บัดนี้ผู้ข้าขออังคาราธนาพญาเตวดาห้าต๋น มีพญาอินตาธิราชเป๋นเก๊า ขอจุ่งเสด็จมาด้วยราชยานทิพวิมานแห่งตนแล้ว ขอจุ่งมาฮับเอายังเครื่องขียาปู๋จาแห่งผู้ข้าตังหลายในตี้นี้ และขอจุ่งมาสังพิปักษ์ฮักษายังผู้ข้าตังหลายจุผู้จุคน หื้องานประเวณีใส่ขันดอกเสาอินทขีลนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อย่าได้มีอุปสรรคกังวลอันตราย อันมีภายในต๋นนอกต๋นตังมวล มีราชรัตนสุวจนวาจาจนิยมังคละ แก่ต๋นแก่ใจ๋จุอย่างจุประก๋านนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี ปุริมันจาทิสัง ราชา ทัตตระโถ ปสาสติ กันทัปปนัง อธิปติ มหาราชายาสสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ปะหาโว อินตะนามามหาปรา อิทธิมันโต จุติมันโต วัณณะวันโต ยาสสสิโน เตปิโน อนุรักขันโต อาโรเกนะ สุเขนะจะ ทักขิณัญจาทิสัง ราชา วิโรฬโห ตปัสสาสติ กุมภานัง อธิปติ มหาราชายาสสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ปะหาโว อินตะนามามหาปรา อิทธิมันโต จุติมันโต วัณณะวันโต ยาสสสิโน เตปิโน อนุรักขันโต อาโรเกนะ สุเขนะจะ ปัจฉิมัญจาทิสัง ราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายาสสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ปะหาโว อินตะนามามหาปรา อิทธิมันโต จุติมันโต วัณณะวันโต ยาสสสิโน เตปิโน อนุรักขันโต อาโรเกนะ สุเขนะจะ อุตตรัญจะทิสัง ราชา กุเวโร ตปัสสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายาสสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ปะหาโว อินตะนามามหาปรา อิทธิมันโต จุติมันโต วัณณะวันโต ยาสสสิโน เตปิโน อนุรักขันโต อาโรเกนะ สุเขนะจะ ปุริมาทิสัง ทัตตระโถ ทักขิเณนะ วิโรหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สมันตา จตุโร ติทิสา ตะตะละมานะ อัฏฐัง สุวรรณิกาปิลวัฏเว เตปิโน อนุรักขันโต อาโรเกนะ สุเขนะจะ จะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตะปะลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธิเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตตวานะ ละภันตะเต ปะทักขิเณ ปัญจมาเลจิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุตสังปกาเสสิธรรมจักกังปวัตติเอเตนะสัจวัจเจนะสพเพมลาปลายันตุภวตุสัพพมังคลัง ละขันตุสัพพเทวดาสัพพพุทธานุภาวนะ
เป็นการเข้าขันดอกนะครับเข้าประเพณีแล้วนะครับ พานด้านหน้าวิหารอินทขิลเป็น32พานเท่ากับ32ขวัญของร่างกายของเรานะครับคุณเบลล่าได้ น้อมถวายเครื่องบวงสรวงและก็ได้ใส่ นะครับ ขันดอกอินทขิลขณะนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านวีรพงษ์ฤทธิ์รอด ได้น้อมถวายดอก เกตวานะครับถ้าเป็นภาษาเมืองนะครับ32ขันดอกเรียกว่า32ขวัญของร่างกายนะครับ ป้อหนานได้ขึ้นเท้าทั้ง4เท้าทั้ง4แห่งจตุโลกบาลทั้ง4ประกอบไปด้วย เท้าทัตรัตน์นะครับวิรูหกวิรูปักและท้าวเวสสุวรรณอันมีองค์อมรินทร์สถิตใจกลางนะครับองค์อมรินทร์เป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์เป็นใหญ่ในสวรรค์ดาวดึงส์ได้โปรดประทานอินทขีลหลักเมืองเชียงใหม่ในยุคสมัยโบราณก่อนที่จะก่อสร้างนพบุรีนครพิงค์เชียงใหม่727 ปีในปีนี้นะครับแต่ก่อนหน้านั้นอินทขีลได้มีตำนานประวัติเป็นมานะครับตั้งแต่ พระอินทร์ได้โปรดประทานให้กับพี่น้องผู้ปกครอง นพบุรีนครพิงค์ซึ่งแต่เดิมเรียกว่าอาณาจักร ล้านนานะครับในดินแดนถิ่นเหนือนะครับในลุ่มแม่น้ำ ปิงนะครับซึ่งเรียกว่าเก้าตระกูลหรือว่าเก้าครอบครัวเผ่าลัว เมื่อพญามังรายได้มาครองราชย์หรือว่ามาก่อสร้างเมืองเชียงใหม่ก็อาศัยนามนั้นเรียกว่านวบุรีหรือว่านพบุรีสรีนครพิงค์เชียงใหม่นะครับได้สร้างเมืองเชียงใหม่ ตอนนี้เปิดประเพณีใส่ขันดอกอินทขีลตามหลักพิธีกรรมแล้วนะครับ แต่พิธีการเปิดเป็นทางการโดยพ่อเมืองเชียงใหม่จะเริ่มในเวลา 16 นาฬิกา ตั้งแต่จุดเครื่องพลีกรรมโดยป้อหนานอาจารย์ได้ อัญเชิญเครื่องพลีกรรมถวายนั้นแล้วป้อหนานดุสิต ได้ขึ้นเท้าทั้งสี่นี้แล้วเป็นการใส่ขันดอกอินทขีลเริ่มประเพณีตั้งแต่บัดนี้นะครับและสามารถใส่แวดล้อมนะครับวิหารอินทขีลได้นะครับเชิญครับวันนี้คุณเบลล่าใครจะถ่ายภาพกับคุณเบลล่าได้เลยเนอะดาราขวัญใจนะครับ
ครับในเมตตาบารมีธรรม ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระกิตติวิมลเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร พระภิกษุสงฆ์สามเณรตลอดจนถึง ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ทาง เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ ในวันนี้ประชานาราษฎรเมืองเชียงใหม่ ตลอดจนถึงคนไทยคนต่างชาติ ต่างก็ได้มา ร่วมกันนะครับในพิธีมงคลแห่งนี้ ซึ่งในวันนี้นะครับถือว่าเป็นวัน แรกเริ่มปฐมเก๊าในการที่จะเข้าปูจาใส่ขันดอกปูจาเสาอินทขิลนะครับ ในการใส่ขันดอกปูจาเสาอินทขิลนี้นะครับ ถือว่าเป็นประเพณีเดือน8เข้าเดือน9ออก ที่ทาง คนล้านนาเชียงใหม่ของเรานั้นนะครับ ได้ตั้งจิตตั้งใจ เพื่อเป็นการขอพรอธิษฐาน